อันนี้ อยู่บ้านไม่มีแต่ทำโควิดระบาดนะฮะ <laughs> ให้ดูช่องตัวเอง นะครับ โปรโมทช่องตัวเองติดตามด้วยนะฮะ ไปติดตามได้ ไม่ได้อยู่คนเดียวนะเขากำลังอาบน้ำอยู่นะบางคนก็ยังไม่ตื่นนะครับ เราก็จะไปไหนไม่รู้หาอะไรกินนะ ใครอยากให้มี EP ต่อไป ในเกม Identity V ก็ เม้นต์ได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นะ ก็ คลิปนี้คลิปสั้นที่สุดแต่ถ้าอยากถ่ายรอบบ้านอีก EP ต่อไปก็ บอกได้นะก็กด Subscribe ด้วยกดไลค์ด้วยนะ ไปละบ๊ายบายกดติดตามด้วยนะ
Place down. Taking over, yeah, we're taking over the game. Yeah, we taking.